ชนะวสภสูตร ตอนที่2ธรรมะในเทวสภา จากพระไตรปิฎกเล่มที่10ทีฆนิกายมหาวรรค
หลวงพ่อเจ้าขา ในตอนที่แล้ว หลวงพ่อได้เมตตาเล่าว่า ชนาวสภยักษ์ได้มาเล่าเรื่องราวที่เหล่าทวยเทพบนสวรรค์กำลังชื่นชมยินดีในพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ หนูอยากทราบว่าเหตุการณ์ในที่ประชุมของเหล่าทวยเทพนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
เจริญพรโยมวาสนา สนวสภายักษ์ได้กราบทูลเล่าว่า ในวันอุโบสถวันหนึ่งท้าวสักกะเทวราช ผู้เป็นจอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้เสด็จมาประทับนั่งเป็นประธานในสุธรรมาเทวสภา ซึ่งเป็นที่ประชุมของเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์พร้อมด้วยท้าวมหาราชทั้งสี่จากสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ในขณะที่กำลังประชุมกันอยู่นั้น ได้บังเกิดแสงสว่างอันรุ่งเรืองยิ่งนัก และมีรัศมีที่งดงามเกินกว่ารัศมีของเหล่าเทวดาทั้งปวงปรากฏขึ้น ซึ่งเป็นบุพนิมิตว่า สนังกุมารพรหมจะเสด็จลงมาจากพรหมโลก
สนังกุมารพรหมคือใครหรือคะหลวงพ่อ
สนังกุมารพรหมคือท้าวมหาพรหมองค์หนึ่งผู้มีอานุภาพมาก ที่ชื่อว่าสนังกุมารก็เพราะท่านจะเนรมิตกายให้ดูเป็นเด็กหนุ่มอยู่เสมอ เพื่อลดทิฏฐิมานะของเหล่าเทวดาที่มีอายุมากกว่า แต่มีศักดิ์น้อยกว่า ให้เกิดความเคารพในธรรมะมากกว่ายศศักดิ์ เมื่อสนังกุมารพรหมจะเสด็จลงมา ท่านจะเนรมิตกายให้หยาบขึ้น เพื่อให้เหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์สามารถมองเห็นได้ จากนั้นท่านจึงปรากฏกายนั่งอยู่บนบัลลังก์ในอากาศ เหนือกว่าเหล่าเทวดาทั้งปวง
แล้วเมื่อท่านเสด็จมาแล้ว ท่านได้แสดงธรรมเรื่องอะไรคะ
สนังกุมารพรหมได้กล่าวสรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้แสดงธรรมแก่เหล่าเทวดาในเรื่องหนทางให้ถึงความสมหวังสี่ประการ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ อิทธิบาทสี่นั่นเอง
อิทธิบาทสี่ที่เคยได้ยินในมหาปรินิพพานสูตรใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยโยม คือธรรมะหมวดเดียวกัน แต่สนังกุมารพรหมได้อธิบายขยายความในอีกแง่มุมหนึ่ง ท่านได้แสดงว่า 1. ฉันทะสมาธิ คือสมาธิอันเกิดจากความพอใจรักใคร่ในการปฏิบัติ 2. วิริยะสมาธิ คือสมาธิอันเกิดจากความเพียรพยายาม 3. จิตตสมาธิ คือสมาธิอันเกิดจากความเอาใจใส่จดจ่อ 4. วิมังสาสมาธิ คือสมาธิอันเกิดจากการใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ท่านกล่าวว่า ผู้ที่เจริญอิทธิบาทสีนี้ ย่อมสามารถบรรลุคุณวิเศษต่างๆได้ จากนั้นท่านได้แสดงธรรมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกคือ สุขปฏิปทาสามประการ หรือทางปฏิบัติที่นำไปสู่ความสุข ซึ่งเป็นธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทรงค้นพบ
สุขปฏิปทาสามประการนั้นมีอะไรบ้างคะหลวงพ่อ
มีสามประการด้วยกัน 1. ความสุขที่เกิดจากกาม คือความสุขที่อิงอยู่กับวัตถุ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ซึ่งเป็นความสุขที่เศร้าหมอง เป็นของชาวบ้านและไม่ประเสริฐ 2. ความสุขที่เกิดจากฌานสมาบัติ คือความสุขที่เกิดจากจิตที่เป็นสมาธิ ตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติยฌาน และตติยฌาน ซึ่งเป็นความสุขที่ประณีตกว่า แต่ก็ยังไม่สิ้นสุด 3. ความสุขที่เกิดจากการสิ้นอาสวะ คือความสุขที่เกิดจากการละกิเลสทั้งปวงได้โดยสิ้นเชิง ซึ่งเป็นความสุขที่สูงสุดประเสริฐที่สุด และเป็นความสุขที่แท้จริง
เป็นการเปรียบเทียบระดับของความสุขที่ชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วท่านได้แสดงธรรมอะไรอีกบ้างคะ
ท่านได้แสดงธรรมเรื่องการบรรลุธรรมของเหล่าสาวกว่า ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์นั้น มีคติเป็นที่หวังได้7ประการ คือบางพวกเป็นสกทาคามี จะกลับมาเกิดอีกเพียงครั้งเดียว บางพวกเป็นอนาคามี จะไม่กลับมาเกิดอีก บางพวกปรินิพพานในระหว่างอายุไข บางพวกปรินิพพานเมื่อใกล้จะสิ้นอายุไข บางพวกเป็นอุทธังโสโต อกนิฏฐคามี คือจะไปเกิดในพรหมโลกชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนปรินิพพานในชั้นอกนิฏฐา สนังกุมารพรหมได้กล่าวสรุปว่า ดูกระท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้เอง สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงมีจำนวนมากมายเหลือเกิน ที่ได้บรรลุธรรมและมั่นใจในคติของตนเอง
เมื่อสนังกุมารพรหมแสดงธรรมจบแล้ว เหตุการณ์เป็นอย่างไรต่อไปคะ
เมื่อแสดงธรรมจบแล้ว สนังกุมารพรหมก็ได้ตรัสถามท้าวสักกะเทวราชว่า ท่านได้เคยทูลถามเรื่องนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าบ้างหรือไม่ ท้าวสักกะเทวราชก็ทูลตอบว่า เคยทูลถามแล้ว และพระองค์ก็ทรงพยากรณ์ไว้เช่นนี้เหมือนกัน เมื่อเหล่าเทวดาได้ฟังธรรมจากสนังกุมารพรหมแล้ว ก็ยิ่งบังเกิดความปิติยินดีและแซ่สองสาธุการในพระปัญญาคุณของพระพุทธองค์ ดังกระหึ่มไปทั่วเทวสภา ชนวศักดิ์พยักษ์ก็ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้พระพุทธองค์และพระอานนท์ได้ทรงทราบ
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ สำหรับตอนนี้ทำให้หนูได้ทราบถึงเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในเทวโลก และเข้าใจในหลักธรรมต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ
เจริญพร ชนะวสภสูตรนี้จึงเป็นพระสูตรที่ยืนยันให้เราเห็นถึงความเป็นสัทธาเทวมนุสสานังของพระพุทธองค์ ที่ทรงเป็นศาสดาของทั้งเทวดาและมนุษย์อย่างแท้จริง และยังชี้ให้เห็นว่าผลแห่งการปฏิบัติดีนั้นย่อมเป็นที่ประจักษ์และสรรเสริญไปทั่วทุกภพภูมินั่นเอง